สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องการสร้างน้ำปัสสาวะ การขับถ่ายของมนุษย์ สรุปขั้นตอนการขับน้ำปัสสาวะของคน 1. หลอดเลือดแดง นำของเสียสารอาหารแก๊สเข้าสู่ไต 2. โกลเมอรูลัส กรองสารขนาดเล็กเข้าสู่โบแมนแคปซูล 3. โบแมนแคปซูล รับสารที่ถูกกรองในโกลเมอรูลัสเข้ามา 4. ท่อหน่วยไตทำหน้าที่ดูดน้ำและสารต่างๆ กลับ 5. ส่งสารที่ท่อรวมไปกรวยไต 6. ของเหลวที่ขับออกประกอบด้วยน้ำยูเรียเป็นหลัก ผ่านท่อไตยูเรเตอร์ 7. กระเพาะปัสสาวะ รวบรวมน้ำปัสสาวะ มีเบลแดเดอร์ โพรสเตท พีนิส เทสติเคิล 8. ท่อปัสสาวะขับน้ำปัสสาวะออกมา